กลับเข้ามาในช่วงคุยให้เคลียร์นะคะคุณผู้ชมค่ะในช่วงคุยให้เคลียร์ค่ะดิฉันกับคุณภูผานะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปตรวจสอบสภาพอากาศที่จังหวัดนครสวรรค์สถานการณ์ลมฟ้าลมฝนตลอดจนการเตรียมความพร้อมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์หากได้รับผลกระทบจากภัยพิบัตินั่นเองนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณบรรจงโพธิวงศ์ท่านปภ.จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านปภ.
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับท่านสองท่านนะครับ
ค่ะเช้านี้บรรยากาศที่นครสวรรค์เป็นยังไงบ้างคะฝนตกไหมคะท่าน
ตอนนี้นะฮะในภาพรวมก็คือบรรยากาศก็อึมครึมนิดนึงฮะแต่ฝนไม่ตก
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านตอนนี้เสียงเราไม่ได้ยินเลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ขอปรับสักนิดนึง
ครับผมครับ
ค่ะท่านได้ยินเสียงเราสองคนชัดเจนไหมคะ
ได้ยินชัดเจนมากเลยครับผมได้ยินชัดเจนมากฮะ
ขออนุญาตพูดดังๆนิดนึงนะคะท่านคะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
คะฝนตกไหมคะเช้านี้
เช้านี้ฝนยังไม่ตกครับผมครับแต่ว่าบรรยากาศก็ยังอึมครึมอยู่นิดๆนะครับผมครับ
อ๋อค่ะแล้วก็สถานการณ์ภาพรวมนะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะนครสวรรค์
สถานการณ์อุทกภัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ยเราเจอร่องความกดอากาศอยู่ร่องหนึ่งนะครับ ก็เราได้มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยไป1อำเภอนั่นก็คืออำเภอท่าตะโกนะครับ
อืมค่ะ
โดยที่ภัยเกิดวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 จำนวน 6 หมู่บ้าน นะครับเป็นตำบลวังมหากร นะครับอำเภอท่าตะโกก็ ราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ195 ครัวเรือน
อ๋อ
390 คนนาข้าว 3,000 นะครับ395 ไร่และพืชไร่ก็ประมาณ646 ไร่ อันนี้เป็นเรื่องของพื้นที่การเกษตรครับผมครับผม
ค่ะ
ครับจากสถานการณ์ในตอนนั้นตอนนี้คลี่คลายแล้วหรือยังครับ
ที่คลายแล้วครับผมอยู่ที่การสำรวจแล้วก็ให้การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ค่ะจะพูดว่าอำเภอท่าตะโกลาดยาวอย่างเงี้ยเป็นพื้นที่รับน้ำของจังหวัดนครสวรรค์พูดได้ไหมคะท่านเพราะว่าในปีที่ผ่านมา2พื้นที่นี้ก็น้ำท่วมเหมือนกัน
คืออย่างนี้ฮะผมขออนุญาตนำเรียนท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะครับว่าลักษณะทางกายภาพของจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นที่ตั้งของแม่น้ำสำคัญเนาะ
ใช
สอง่ที่เรารู้ว่าเมืองสี่แควเนี่ยนะครับมันยังมีสองลักษณะครับก็คืออุทกภัยจากน้ำหลากไหลหลากก็คือแถวอำเภอแม่วงแม่เปิลชุมตะบงลาดยาวนะฮะที่ท่านพิธีกรพูดเมื่อกี้นะครับว่า
ค่ะ
ในส่วนของหนองบัวไผ่สาลีและตากฟ้าอันนี้เป็นเรื่องของน้ำหลากในพื้นที่นะครับ
อืม
ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คืออุทกภัยจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งอันนี้ก็จะมีเรื่องของ อำเภอที่เรียงรายไปกับลำน้ำต่างๆเช่นบรรพตพิสัยก้าวเลี้ยวชุมแสงท่าตะโกเมืองกกผ้าพยุหคีรีตาคีพวกเนี้ยก็น้ำเอ่อล้นตลิ่งมีสองลักษณะครับผมครับ
ครับผมท่านปภ.ครับตอนนี้เนี่ยฝนฟ้าก็ยังไม่นิ่งเพราะว่าสถานการณ์ที่ฝนตกมาในช่วง
ใช่ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมานี้จะส่งผลไปที่จังหวัดนครสวรรค์อีกไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะของเราเนี่ยนะฮะปีที่แล้วเราก็ได้ดำเนินการประกาศนะครับเรื่องของเขตให้การช่วยเหลืออุทกภัยเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราเกิดขึ้น1ครั้งเราประกาศทั้ง15อำเภอเลยนะครับ
อืม
จำนวนตำบลที่ได้รับผลกระทบก็125ตำบล
ค่ะ
1,308 หมู่บ้านนะครับประชาชนได้รับความเดือดร้อน 60,000 กว่ารายแต่เป็นเรื่องของการเกษตรซะส่วนใหญ่นะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะ
อืม
2-3 เดือนนี้จังหวัดนครสวรรค์มีการเตรียมความพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงที่ฝนมาหนักๆยังไงบ้างคะท่าน
ครับอย่างนี้ครับขอนำเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านชัยยันต์ศิริมาศนะครับท่านเองเนี่ยนะฮะก็ได้ให้มีบัญชาเรื่องของการจัดการสาธารณภัยเรื่องอุทกภัยเนี่ยได้ให้มีการเตรียมความพร้อม3ระยะด้วยกันนะครับผมครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่าระยะก่อนเกิดเนี่ยเราได้มีการเตรียมความพร้อมติดตามเฝ้าระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราได้ติดตั้งเครื่องจักรกลสาธารณภัยต่างๆนะฮะไว้ตามจุดต่างๆเช่นถ้ามีความจำเป็นต้องสูบน้ำออกจากพื้นที่เศรษฐกิจของเรานะครับเรื่องของการขุดลอกเปิดทางน้ำต่างๆให้มีความสะดวกนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมสำรวจพื้นที่ปรับปรุงนะครับเรื่องของพื้นที่จุดอพยพต่างๆจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดได้กำชับให้อำเภอและก็ท้องถิ่นทุกแห่ง ได้จัดทำแผนเผชิญเหตุอุทกภัยดินถล่มไว้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าการที่จัดเตรียมจุดอพยพพี่น้องประชาชนหากเราจำเป็นต้องมีการอพยพประชาชนอันนี้เป็นขั้นตอนการก่อนเกิดนะครับของจังหวัดนครสวรรค์และมีอีกหลายหลายประเด็นด้วยกันที่เราอาจจะแจ้งในรายการตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่หมดนะครับเอาประเด็นจากหลักๆก็พอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมท่านผภครับสุดท้ายอยากให้ท่านผภช่วยฝากถึงช่องทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเองที่อาจจะต้องมีการติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดด้วยครับหรือว่าถ้าใครได้รับ
ค่ะ อืม
ปัญหาประสบปัญหาอุทกภัยต่างๆสามารถติดต่อปภ.ได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับอย่างนี้ครับขออนุญาตอย่างนี้เลยนะครับว่าในส่วนของปภ.จังหวัดเนี่ยนะครับเรามีช่องทางแอปพลิเคชัน LINE ในส่วนของกลุ่มจังหวัดเพราะฉะนั้นในส่วนอำเภอก็ดีท้องถิ่นก็ดีเรามีไลน์ท้องถิ่นไลน์อำเภอต่างๆนะครับแล้วก็จะส่งสถานการณ์อัพทุกวันทุกเช้าว่าวันนี้ปริมาณน้ำฝนเท่าไหร่น้ำท่าน้ำอะไรต่างๆของจังหวัดนครสวรรค์ยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเรื่องของ น้ำท่วมก็ดีเรื่องของอุทกภัย หลายชนิดไหนก็ดีเนี่ยนะครับในส่วนของเบอร์สายด่วน1784นะครับจำง่ายๆนะฮะ1784ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเราเนี่ยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ใน ศูนย์อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอุทกภัยของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงครับพี่น้องประชาชนอุ่นใจได้ครับเรื่องของการจัดการเรื่องสาธารณภัยเรื่องอุทกภัยต่างๆครับผมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านปภ.จังหวัดนครสวรรค์นะคะในครั้งต่อไปขออนุญาตติดต่อขอสัมภาษณ์ใหม่นะคะท่านขอบพระคุณสวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับครับ
ะ